มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเปิดเวทีรับฟังความต้องการและเสียงสะท้อนจากผู้ปฏิบัติงานด่านหน้าในการดูแลผู้สูงอายุในจังหวัดปทุมธานีประกอบด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมผู้ให้การดูแลหรือ Caregiver ตลอดจนตัวแทนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลภายใต้โครงการธรรมศาสตร์เพื่อนร่วมทางสังคมสูงวัยโดยจะนำข้อมูลที่ได้จากเวทีไปวิเคราะห์และกำหนดเป็นโจทย์การทำงานร่วมกันระหว่างธรรมศาสตร์กับอบจ.ปทุมธานีเพื่อสนับสนุนการจัดบริการลดอุปสรรคและอำนวยความสะดวกในการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่ต่อไปโดยรองศาสตราจารย์ดรอรรถสิทธิ์พานแก้วผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวว่า
ในพื้นที่ของปทุมธานีนะครับก็เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ศูนย์รังสิตนะครับเราก็ถือว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลพื้นที่ปทุมธานีนะครับในเรื่องของประเด็นผู้สูงอายุเนี่ยก็เป็นประเด็นเรื่องใหญ่ประเด็นเรื่องใหญ่ของประเทศเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราก็เป็นสังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบดังนั้นเนี่ยความร่วมมือที่เกิดขึ้นคือนอกจากจากการเป็นให้ความรู้แล้วนะครับอย่างวันนี้เนี่ยครับเรามาฟังเรารับเป็นโจทย์ในข้อเสนอต่างๆจากเวทีที่ได้โดยเฉพาะในเรื่องของ caregiver คนที่อยู่หน้างานเราเข้าใจว่าบางทีมันไม่ได้เป็นเรื่องของแค่ทักษะในการดูแลผู้สูงอายุแต่เป็นการเรื่องของดูแลจิตใจเราก็จะเห็นว่าภาวะหมดไฟเป็นเรื่องสำคัญอันนี้ก็เป็นความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นเราจะไปทำเป็นโครงการที่จะดูแล caregiver ของคนปทุมธานีเป็นพื้นที่นำร่องก่อนที่จะไปสู่พื้นที่ต่างๆ caregiver เองเนี่ยนะครับทางธรรมศาสตร์เราเนี่ยมีเทคนิคมีทักษะนะครับจากหลายๆคณะเช่นคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์คณะสาธารณสุขหรือแม้ว่าคณะสาเวชเนี่ยในการดูแลแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเราให้ความสำคัญค่อนข้างมากคือการดูแลจิตใจรู้สึกว่าต้องไปฮิวใจคนดูแลผมคิดว่าความสำเร็จมันวัดได้จากว่าเราได้ติดอาวุธทางปัญญาแล้วก็ได้ให้ความช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหนอีก สิบถึงสิบห้า ปีเราจะมีคนผู้สูงอายุถึง ยี่สิบ ล้านคนในประเทศที่เรามีอยู่กันเกือบ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านคนนั้นเนี่ยความประสบความสำเร็จคือเรามีผู้สูงอายุที่มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงธรรมศาสตร์เราก็จะไปเรื่อยๆครับระยะเวลาของโครงการมีไหมไม่มีละครับจนจนกว่าว่าเขาเรียกว่าเป็นสังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพครับก็คือสามารถติดต่อมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนถ้าเราช่วยเหลืออะไรได้เราก็จะไปเพราะว่าเราคิดว่าเรามีความรู้ที่องค์ความรู้นะครับงานวิจัยนวัตกรรมที่ไม่ไม่อยู่บนหิ้งเราจะเอามาใช้จริงนะครับ